สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวมาแล้วครับ เที่ยวไปไม่กลับบ้านกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
พี่โดครับ
เดี๋ยวค่ะ
เราออกจากบ้านกันมาแต่เช้าฮะตอนนี้เรา เลยตัวเมืองสุพรรณมาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ไปที่บ้านขนมจีนริมน้ำโพธิ์พระยา ตามที่นัดไว้เพื่อนๆอาจจะดูคลิป เรียบร้อยแล้วนะ คลิปที่เรากลับจาก ชัยนาทและเราแวะกินขนมจีน โพธิ์พระยาริมน้ำอ่ะ แล้วก็เจอป้าจุเจ้าของร้าน ได้นัดกันไว้ว่า จะมาเผยสูตรจะไปลุยครัว บ้านขนมจีนโพธิ์พระยากัน วันนี้เป็นวันที่เรานัดหมายครับ แล้วก็เป็นวันที่หยุดยาวเป็นวันเสาร์แรกที่จะหยุดกันไปยาวๆ4วัน ไป เดี๋ยวอีก 5 นาทีเราจะถึงบ้านขนมจีนโพธิ์พระยากันแล้วครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're
ถึงแล้วครับ
gonna be two hearts running wild.
ถึงแล้ว นัดไว้8 โมงเช้า สวัสดีครับ <laughs> ปกติเปิด10 โมงใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เริ่มเปิดร้าน เริ่มเตรียมร้านกัน เฮ้ยวันนี้น้ำเยอะหรือเปล่าคะเนี่ย
น้ำขึ้นหน่อยค่ะเมื่อคืนฝนตกเยอะ
อ๋อเมื่อคืนฝนตกเยอะ
ค่ะ
มาครับตอนนี้เขาเพิ่งเปิดร้านกันเริ่มต้นเรามานี่เลยครับ เราต้องมาเริ่มต้นที่โรงงานขนมจีน นี่ครับ โรงงานหอมกลิ่นขนมจีนเลยฮะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วสวัสดีป้าจุคร
สัวัสดีค่ะ
บ เรียกแทนลูกนะเรียกป้าแทนลูก
ได้ครับได้ค่ะ
ตรงนี้เป็นส่วนของ
อันนี้เป็นทำเส้นนะคะ
ทำเส้น
อันนี้เป็นเครื่องโรยอยู่ด้านโน้นนะคะ
จะเรียกว่าเป็นโรงงานขนมจีนเลยได้ไหม
ก็เป็นเล็กๆได้โรงงานเล็ก
นี่เราทำขนมจีน ส่งทั่วสุพรรณเลยไหมครับเนี่ย
ๆเราของเราไม่ได้ส่งเส้นเปล่าเยอะเพราะเราจะโดยมากจะขายเอง
ขายเองขาย
ค่ะแต่ก็ส่งเฉพาะงานบวชงานแต่งงานใช่
คือไม่ได้ส่งขาประจำในตลาดอะไรแบบนั้น
อืมไม่ใช่ค่ะเพราะว่า มันเยอะทำไม่ทันหรอกค่ะเพราะว่าคนงานเรามีน้อย
เราทำขายเอง
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นถ้าหากว่ามาสั่งงานบวชงานแต่งงานบุญ ก็
ก็ได้หมดคนละ 100 โล200
รับ
โลแล้วแต่คนสั่งค่ะ
วันนี้ทำกี่ร้อยโลฮะเนี่ย
วันวันหนึ่งถ้าเกิดว่าอย่างเทศกาลวันหยุดเนี้ย ก็จะประมาณ200 300ขึ้นไปแต่ถ้าวันปกติธรรมดาก็จะประมาณ200 โล
200 โล
ค่ะ
อยู่ตรงนี้เลย
ใช่
เริ่มต้นตรงไหนฮะป้าจุช่วยแนะนำตรงนั้นโรยนี่คือเครื่องโรย
เริ่มต้นเริ่มต้นนี่เครื่องโรยฮะอันนี้เป็นเครื่องโรยเส้น
เนี่ย นี่เครื่องโรยเส้น
ใช่ครับ
มันโรยมายังไงล่ะมันแป้งมันออกมาจากไหน
อย่าง อันนี้เป็น แป้งมันเขาจะทำความร้อนด้วยฮีตเตอร์มันจะโรยด้วยไฟฟ้านะฮะ
ครับอ๋อนี่โรยอยู่นี่เนาะ
อ่า อันนี้โรยอยู่นี่แป้งมันจะอยู่ในถังนี้ค่ะ
อ๋อ แป้งใส่ตรงนี้
ใช่ใช่แป้งอยู่ในถังนี้
อ๋อนี่คือตัวแป้งอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราก็ผสมแป้งแล้วเราก็มาหยิบใส่
ผสมแป้งด้านหนูเราแป้งเราจะเดินทางมาทำตามท่อ อ่า
ป้าจุนำทางเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปดูมันจะไปได้ไหมเนี่ยมันลื่นนะพี่นะ
<laughs>
ค่อยๆหน่อย
วันนี้บุกโรงงานขนมจีนโพพยา
ได้ค่ะ อันนี้เราเป็นเครื่องตีแป้งนะคะ
เครื่องตีแป้ง
ใช่ใช่
ใช้แป้งอะไรฮะเนี่ยแป้งข้าวเจ้านี่แหละเนาะ
ใช้แป้งข้าวเจ้าธรรมดา ค่ะนี่
เนี่ยคือแป้งมานี่
อันนี้เป็นเกลือ อันนี้เป็นเกลือค่ะเกลือ
อ๋อเกลือ
เกลือเขาเรียกเกลือทะเลต้องใช้เกลือแบบสมุทรสาครอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นเครื่อง เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นเครื่องตีแป้งเราเอาแป้งแห้ง
นะ เริ่มต้นเรามาเอาแป้งมา
ที่ นะใส่เครื่องที่มีใบพัดอันนี้ตีลงไปแต่ตอนนี้แป้งคนตีหมดซะแล้ว
ตีแป้งใส่น้ำ
ใช่ครับพอใส่น้ำสัดส่วนแล้วเราก็จะดูดเข้าเครื่องนี้เพื่อที่จะเอาไปกรอง มันจะมีในนี้มันจะมีเป็นในตะแกรงกรองมันก็จะเดินไปตามท่อแล้วก็ไปส่งไปที่ตัว
อ๋อนี่คือตรงนี้ปุ๊บใส่กงใส่เกลืออะไรก็ตามสัดส่วนไป
ค่ะ ตามสัดส่วนไปเราก็จะลงท่อ
แล้ว ก็ส่งตามท่อนี้ไปเลย
ใช่ค่ะตามท่อเรา
ส่งไปนี่ไปนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ทำแบบทันสมัยสะอาดเนาะไม่ผ่าน
<laughs> ก็พอได้อยู่อันนี้พอส่งมาแล้วจะมาใส่เครื่องตัวนี้
ไม่โดน
เครื่องตัวนี้ก็เป็นลักษณะ อันนี้เป็นแป้งในนี้ค่ะ
อันเนี้ยตอนนี้กำลังทำงานอยู่ใช่ไหมได้ยินเสียงเครื่อง
กำลังทำงานอยู่ค่ะกำลังทำงานแล้วมันก็จะลงมานี่ แล้วเขาก็จะเจอ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความร้อนที่ทำให้มันสุก
ไฟฟ้าค่ะ
เป็นไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
นี่อยู่ตรงนี้
อยู่ในนี้ค่ะหัวมันอยู่ในไอตัวเครื่องนี้พี่จุกอธิบายไม่ถูกต้องลูก
ครับ
เราก็จะลงมาในน้ำร้อนอันนี้
มีมาตรวัดอุณหภูมิอะไรต่าง
แล้วเราก็มันก็จะเดินทางไปตามโน้นไปถึงพอไปถึงใช่ค่ะ
ๆนี่เขาโรย นี่ฮะนี่เขาโรยออกมา
นี่เขาโรยเส้นนะคะ
อ๋อของเราเป็นเส้นเส้นเล็กๆเนาะ
ค่ะเส้นเล็กไม่ใหญ่
บางแห่งไปทานเห็นมี
ก็จะออกไปตามโน้นค่ะ
ไล่ไปนี่เลยออกมานี่
ค่ะ ค่ะ
นี่ออกมาแล้ว
ค่ะ
นี่มันก็จะยาวของมันไป
จะยาวของมันไปแล้วคุณเดียวก็ตัดเอา
แล้วเสร็จแล้วก็อ๋อมาลงตรงนี้นี่ไง
จ้า
มาลงอยู่ตรงนี้
ใช่ลงตรงนั้นเอาปลารามตัดให้พี่เขาดูหน่อย
นะพอเต็มตะกร้าเราก็ยกไป
ใช่เราก็
อันนี้รอ
เราจะเอาแค่ไหนเราก็ตัดไปนี้
เสร็จแล้วเราจะ
ได้เดี๋ยวเราก็ยกนี้
เอาไปจับ
เราจะเอาไปจับเราก็ยกไปล้างเดี๋ยวนะคะ ไปล้างเลยนะอ่ะห่อตะกร้าหน่อย เดี๋ยว อ่ะ อันนี้เราก็จะยกไปจับแล้วค่ะ
อันนี้
อันนี้
เราพอละเราเอาอันใหม่มาลองรับสมมุติว่าเต็ม
อันใหม่มาลองนะคะ เต็มแล้วค่ะอันนี้เราก็ที่มันลื่นนะ
สมมุติว่าเต็ม
อันนี้เราก็จะมาล้างในน้ำเย็นหน่อย ดูนะคะมัน
โรงงานขนมจีนนี่ใช้น้ำเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช้น้ำเยอะค่ะต้องใช้ประปาเยอะมากเลย ดูนะคะเราก็จะล้างให้มันเย็นก่อน
เพราะมันจะได้สะอาดเนาะ
มันจะไม่ร้อน
มันก็ไม่ร้อนด้วย
เพราะ ค่ะ ใครรับมั้งคะ
ตอนนี้มาถึงตรงนี้ก็เป็นแผนก
ค่ะ แผนก
ในการจับ
ใช่ค่ะ
อ๋อจับออกมาเป็นอย่างนี้
ใช่ ใส่เป็นตะกร้าพลาสติกได้ใส่เป็นตะกร้าไม้ที่ยังได้ค่ะ
แล้วแต่ที่
แล้วแต่ที่เราไปยืนค่ายหยิบใส่ถุงพลาสติกเราก็จะจับเป็นตะกร้าไม้
จะสั่ง ครับถ้ามีคนสั่ง
ใช่ค่ะ
ไปงานเลี้ยงงานบุญเนาะ
ใช่ใช่ ถ้าเป็นคนงานเลี้ยงเขาก็จะนี้เป็นตะกร้าละ5 กิโลหรือ10 กิโลได้
ฮะ
บางคนก็แล้วแต่เขาจะซื้อกี่ตะกร้าเราก็ไม่ได้
อันนั้นละ5 โล
ค่ะ
5 โล
5 โลอันนี้3 กิโล
3 โล
ค่ะค่านี้ อันไหนก็3เท่ากันนะ
ครับ
อันนี้ต้อง
อืม นี่ที่เห็นนี่คือสุดยอดฝีมือในการจับแล้วเนาะ
ฝีมือจับก็ต้องใช้มือจับอันนี้1 โลค่ะ1 โล
1 โล
ค่ะ
มีโลโก้ของเราเลย
โลโก้ของเรานะคะ
โพพยากับ
นี่เลยนะ
โพพยาขนมจีน
อ๋อ
นี่ติดต่อเบอร์โทรศัพท์จะสั่งงานบุญงานอะไรก็สั่ง
ได้ค่ะ
ส่งถึงไหนเนี่ยไกลสุดเนี่ย
ไกลสุดเหรอคะ ไกลสุดถ้าเรารู้จักก็ไปส่งได้หมดบางทีเขาก็มารับกันเอง
กรุงเทพอะไรก็ไปไหม
กรุงเทพนี่เราไปค่ายได้ที่เมืองทองไปค่ายประจำแต่ตอนนี้มีกำลังมีงานแต่ไม่ได้ไปนะคะยังไม่ถึงรอบแม่ค้า
อ่า ครับ แล้วเห็นว่ามีเลยไปเนี่ยมีตลาดโพธิ์พญา
ใช่ค่ะ
ผมเคยไปทานอันหนึ่งที่ว่าเป็นหม้อใหญ่ๆแล้วก็ซื้อเป็นโล
นี่แหละค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซื้อมาจากนี่แหละ
เรา มาจากนี้เราจะค่ายที่ตลาดโพธิ์พระยาเราจะออกจากบ้านประมาณ2 โมงเย็น
ครับ
ค่ะบ่าย2 โมงจะค่ายถึง6 โมงเย็นค่ะ
อืมผมเคยไปหนหนึ่งแล้วก็เลยรู้ก็เลยตามมาถึงนี่
และ อ๋อเหรอคะแล้ว
ที่นู่นก็เป็นอยู่กลางตลาดเลยอ่ะแล้วขนมจีนเป็นหม้อใหญ่ๆแล้วเวลาซื้อก็เอากิโลกิโลก็
ใช่ ค่ะค่ะ
มีน้ำเลือกน้ำเลือกเส้น
ใช่
ช่างก็เส้นก็เนี่ยเป็นตะกร้าตะกร้านี่ไปใช่
และ ใช่ค่ะ แล้วเสร็จแล้วที่บ้านเราก็จะมีเป็น
ครับ
ร้านเสิร์ฟมีโต๊ะนั่งทานริมแม่น้ำค่ะ
ใช่ เนี่ย คลิปนี้เราเริ่มตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะทยอยทยอยไปเดี๋ยวจะตอนเนี้ยมันเพิ่ง8
ค่ะ ได้
โมงกว่าๆร้าน
ได้
เปิดกี่โมงนะครับปกติ
ร้านเปิดประจำเลย4 โมงเช้า
4 โมงเช้าเริ่มเต็มที่ขายได้
ค่ะ ใช่ค่ะเสร็จเรียบร้อย และปิด4 โมงเย็นค่ะเพราะว่าทีมงานก็จะ
14 โมงเย็น อ่า
กำลังมี
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมอยู่นี่8 โมงกว่าเดี๋ยว8 โมงกว่า9 โมงกว่านี่เดี๋ยวแอบเข้าไปในครัวกัน
ใช่ค่ะได้ใช่ค่ะ
ไปดูกันว่าเราเห็นขนมจีนแล้ว
ได้ค่ะ
แล้วตัวน้ำยา
ค่ะ
มีอะไรบ้างนะฮะน้ำยา
น้ำยากะทิปลาช่อนน้ำพริกน้ำยาป่าแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย
อ่า อ่า
แล้วก็เราก็จะมีเครื่องแกงก็มีทอดมันปลาเห็ดที่ทำอะไรจากปลากายแล้วก็ไก่ทอด
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีต้มยำปลาช่อนเดี๋ยวไปดูในครัวค่ะ
ใช่ใช่ไป อ่ามาแอบดู
เดี๋ยว
นี่มาดู ความชำนาญเนาะ เท่ากันหมดเลยนะเนี่ยผมแอบดูว่าจับผิดว่าเขาจะ จับใหญ่บ้างเล็กบ้างไหม
ก็บางทีก็มีใหญ่บ้างเล็กบ้างเสร็จแล้วแต่เขารีบเขา
เออเนี่ยดูจังหวะ แต่ใช่แต่ว่ามันก็ต้องมาอย่าดูแล้วมันเท่ากันอ่ะ
ค่ะ
เนาะ
โดยมากจะเท่ากัน
นั่นคือเรารู้แล้วว่าถ้าตะกร้าเนี้ยถ้าเต็มปุ๊บมันก็จะได้ปริมาณโลของตามที่กำหนด5
5 โล
โล อืม อ่ะ คนนี้เก่งละมาดูคนเนี้ยคนเนี้ยน่าจะไม่เก่ง
<laughs> คนนี้ทำมานานเก่ง
<laughs> คนนี้เพราะว่าเด็กสุดไง
คนนี้ทำมาตั้งแต่พระลานมันจะหมดแล้วเอาแค่นี้ใช่ไหม โอเคเลิกน้อยเดียวต้องไปทำไง
เออ โรงงานนี้เราก็ต้องเสร็จ ให้พร้อม
อ๋อแล้วแต่
เริ่มทำได้กี่โมงครับโรงงาน
เป็นบางวันฮะอย่างวันนี้เราจะไปค่ายที่บึงชวากค่ายแต่เช้าเราก็โรยมาตั้งแต่ตี
อืม
4แล้วเนี่ย
ตี 4แล้ว
ใช่แต่ถ้าวันไหนเราค่ายที่โพยาเราก็จะโรยตั้งแต่3 โมงเช้าแล้วแต่มันไม่แน่แต่ละวัน
อืม คือแล้วแต่จ็อบงานอ่ะวันนี้ต้องกี่โลกิโล
ใช่ ใช่ใช่แล้วแต่จ็อบงานถ้าบางงานสั่งแต่เช้ามืดต้องการเส้นที่เราทำไม่สดก็ต้องทำตอนเช้ามืด
อืม แต่ที่แน่ๆที่ร้านริมน้ำของเราเนี่ยใช้ประมาณกี่โลต่อวัน
ที่ร้านริมน้ำประมาณกิโลต่อวัน สัก60กิโลค่ะใส่เป็นใจใช่
60 โลที่ลูกค้ามาตั้งแต่สายๆยันเย็นเนี่ยเนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ประมาณ60 โลก็เยอะนะเยอะ
ได้ เยอะนะคะเพราะว่าเราจะหยิบเป็นจาน
ใช่ อืม อ่า โอเคครับขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราตามไปในขั้นตอน
ครับ
ในครัวกัน
ได้ค่ะ
นะเดี๋ยวตามป้าจุไปอยู่ในครัวครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยว
ขอบคุณสำหรับการมาพามาชมนะเบื้องหลัง
ค่ะค่ะเบื้อง
ขนมจีน
หลัง อันนี้เดี๋ยว
<laughs> นี่อันนี้กี่โลฮะเนี่ยอันนี้
อันนี้ประมาณ30เท่าไหร่โล28 โล
นี่ยิบโห
ถ้าเต็มนี้ก็ประมาณ30โล
คนเดียวยกไม่ได้
คนเดียวยกไม่
ยกไม่ขึ้น
เพราะว่าเขาไม่ค่อยใส่เขายกไม่ไหวลั่งไหมคะไม่ดี
ใช่
เนี่ยต้องใช้สองคนยก
อันนี้เท่ากันเนาะนี่สองคน
เท่ากันค่ะในประมาณ 30
แล้วเราก็สะอาดสะอาดเราก็แรปไปอย่างนี้มีพลาสติกปิด
ค่ะเดี๋ยวเราก็แลบไปอย่างนี้ค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ
นี่เยอะสุดแล้วนะในบรรดาหีบห่อของเรา
หีบห่อของเราอันนี้ใหญ่สุดเพราะว่าเราจะไปหยิบใส่ถุง
ใหญ่สุดแล้วเนาะ
เป็นกิโลหรือเป็นชุดๆเล็กๆได้ค่ะ
ครับ แล้วอันนี้ก็
ถ้าคนไม่ยกแบบนี้มันเยอะไปเขาก็ซื้อแบบย่อยๆเล็กๆได้อีก
ใช่ซื้อกลับบ้าน
ค่ะ
ทำสะอาดมากฮะมาเยี่ยมโรงงาน
อันนี้เดี๋ยว
<laughs> ไปครับ
จะ
ไปไป
ไปดูตรงทำน้ำยาไหมคะ
ไปครับไปครับ เราจะเลยจากอันนี้โรงงานผลิตขนมจีนเนาะ
ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็จะเหมือนกับเป็นโรงครัวหรือเปล่าฮะเป็นการเตรียมพวกผัก
อัน
เพราะขนมจีนเนี่ยผัก
ใช่ อันนี้เป็นการเตรียมพวกผักค่ะ
พวกผักของขนมจีน
มันจะใช้ผักเยอะค่ะ
ใช่
เดี๋ยวผักหั่นผักกาดดอง
อันนี้ทีมหั่นผักกาดดอง
แม่ค้าดูทีมหั่นผักกาดดองหน่อย ทีมงานลื่นๆนะคะ หั่นผักกาดดอง
อันนี้เนี่ยวัตถุดิบผักอะไรต่างๆก็จะมาลงตรงนี้ก่อนนะ
ใช่ เนี่ยเวลาคนเดินมามีอะไรเก็บก็ต้องหยิบแป๊บ
หลักๆนี่คือผักกาดดองเนาะ
อันนั้นผักกาดดองดองเองไหมคะแม่ครัว
ใช่ ว
มองกล้อังพี่
นนั้นมาทานเองแล้วซื้อกลับบ้านไปนี่ก็รู้สึกสะอาดสะอ้านไปถึงบ้านแล้วไปถึงบ้านสามทุ่มครูตั๊กหิวใหม่เอาออกมาทานยังอร่อยอุ่นหน่อย
ค่ะ อะไรคะโอ้ขอบพระคุณ
ฮะ
ลูกๆลูกๆจะลุกเด้อครับลูก
ตรงนี้ก็เป็นผักกาดดองเนาะ
ๆอ้าว
แล้วก็ แล้วก็อันนี้ก็ อันนี้เป็นคงจะไปใส่เขียวหวานใช่แล้ว
ให้อะไร
ใส่เขียวหวาน นี่อันนี้แค่เครื่องเขียวหวาน
อ๋อ ค่ายไปเลย ค่ายไปเลยค่ายไปเลย
แล้วอันนี้ขาดไม่ได้เลยอันเนี้ย
อันนี้ใบแมงมะโหระพาค่ะ
สวยมากเลยแมงลัก เอ้ยโหระพาโหระพา
แมงลักมียังคะคุณ
มัน
นี่ไว้แก
ที่เนี่ยก็ต้องใช้โหระพาใช้แมงลัก
เขียวแกงเขียวหวานปลากรายลูกชิ้น
อันนี้เตรียมไปใส่เขียวหวาน
ใช่ค่ะ
แต่มานี่ สงสัยเด็ดจากต้นมาปุ๊บก็นี่เลยยังสด้ยัง
<laughs> จะได เนี่ยยังสดอยู่เลยใช่ค่ะใช่
ชูช่ออยู่เลย เพราะผมเอ่ยถึงแมงลักไงนึกถึงขนมจีนก็จะแมงลักก่อน
อันนี้เป็นมะเขือที่เราจะทำแกง
โอ้ย ขาวโบ๊ะเลยเนี่ยไม่ดำเลยอ่ะ
ค่ะ แช่น้ำเกลือพี่แช่น้ำเกลือเลย
แช่น้ำเกลือ ใช่แช่น้ำเกลือ
เกลือยายให้ดูทุ่งเกลือหน่อย เราไม่แช่อื่นไม่ได้เลยมันเสียเร็ว
เออ อ่าใช่ครับแล้วแช่ต้องแช่นานด้วยเนาะ
ไม่นานหรอกค่ะเดี๋ยวเราก็พอหั่นเสร็จก็หยิบขึ้นเลย
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวเราแกงแล้ว
ใช่หยิบ
แต่ถ้าเกิดจะเก็บไว้เนี่ยก็ต้องแช่ไว้อย่างนี้
ไม่แช่ค่ะแช่ไว้นานก็เละอีกเลยยายเลยมันยังไง
มันก็จะ ดำแช่นานเกินไปก็
ก็
นานเกินไปก็ดำอีก
มันจะช้ำมันจะไอ
อ๋อเกลือมันจะทำช้ำอืม
เกลือมันก็จะกัด ใช่เดี๋ยวเราก็นี่เดี๋ยวหยิบขึ้นเป็นลักษณะนู้นนะคะพี่นั่นนั่น
อ่าอันเนี้ยขึ้นแล้ว
เออ
ขึ้นแล้วเดี๋ยวจะไปล้างให้หายเค็มแล้วเดี๋ยวอันนี้เตรียมลงหม้อ
ใช่ค่ะใช่
เพราะวันหนึ่งเขียวหวานอ่ะพูดถึงเขียวหวานวันหนึ่งเขียวหวานเราก็ทำกี่หม้อกี่โล
เขียวหวานวันหนึ่งเราถ้าเกิดว่าค่ายวันปกติเราจะใช้กะทิแค่5
จะ นับยังไง
กิโลเองแต่ถ้าวันไหนเป็นเทศกาลวันแม่วันพ่อปีใหม่ก็จะใช้ประมาณ10 กิโลมะพร้าวนะคะ
10 กิโลมะพร้าวปลากายล่ะ
ใช่ ปลากายนี่จะใช้ประมาณวันละ10 กิโล
เออ
ค่ะ
เรามีปลากายอย่างเดียวนะเราไม่ทำไก่ทำเนื้อทำหมูอะไร
เอาบางทีปลากายห้ามไม่ได้ก็มีไก่บ้าง
ไก่บ้างเออ
ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเรา ไล่ย่างมันก็ไม่ทัน
แต่ไก่
แต่ลูกค้าก็จะทานทั้งไก่ทั้งหมูอะค่ะ
ก็อร่อย เออใช่ใช่ แต่หลักของเราคือปลากายอ่า
ค่ะ หลักของเราคือปลากาย
ปลากายต้นทุนสูงกว่าด้วยซ้ำไปสูงกว่าไก่
ปลากายต้นทุนเราก็จะโลละ 320
ปลากายมันแพง เออมันแพงกว่าไก่
เดี๋ยวไปดูที่นวดปลากายได้ค่ะ
ไปไปไป ตามมา วันนี้ลุยครัวแล้วต้องลุยให้ถึงที่สุด ครัวกว้างเลยเนาะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> ไฟไม่มี
แต่ละจุดนี่เดินกัน
เดี๋ยวหน่อย
ป้าจุไปเปิดไฟ อ๋อแสดงว่าปลากายนี่ตีเอง
นวดเองค่ะ
เอาแสดงว่าเอาปลาสดมาไม่ได้ไปซื้อสำเร็จ
แต่ ไม่ใช่ เรา เราซื้อที่เขาขูดแล้วแหละค่ะ
ซื้อที่ขูดแล้วมา
ใช่ใช่ซื้อที่ขูด
แล้วมานวดเอง
ใช่มาเรามาใส่เครื่องนวดไม่ได้ซื้อลูกชิ้นสำเร็จนะฮะ
คือไม่ถึงกับซื้อมาเป็นตัวแล้วมานั่นใช่ไหม
ไม่เอาไม่ทันไม่ทัน
คือซื้อมาว่าเขาเป็นตัวมาแล้วเขาขูดมาแล้ว
ใช่ค่ะ
เออถ้าเป็นตัวมานั่งแล่นี่ไม่ทัน
โอ้ไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องซื้อมาเป็นอย่างนี้เลย
อืม เนี่ยซื้อมาเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
นี่ใช้ปลากายไม่ผสมอะไรเลยไหม
ไม่ผสมเลยค่ะเนี่ยนะ
ปลากายแท้ๆเลย
ปลากายแท้ๆเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้โลเท่าไหร่นะป้าจุ
320
320
ค่ะ
เป็นปลากายจังหวัดสุพรรณเราเนี่ยนะไม่ได้ซื้อข้ามจังหวัด
ก็ แม่ค้าอยู่ที่โพธิ์พญาเนี่ยแหละค่ะแต่ไม่
อ๋อแม่ค้าตลาดโพธิ์พระยาก็
รู้เขาไปซื้อที่ไหนมามั่ง
สั่งเข้ามา
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวแม่
เพราะว่าผมเคยไปเที่ยวที่นครสวรรค์อันนั้นนะเขามาเป็นตัวเลยเขารับมาเป็นตัว
เขามี รับเป็นตัวแล้วเขาก็
แล้ว แล้วเขามาเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็ส่งอย่างนี้
ใช่ ใช่แล้วเขา
แสดงว่าเขาส่ง
ค่ะแล้วเขาก็มีไอ้นี่ลูกชิ้นสำเร็จมาเลย
ครับ
ตอนนี้เราไปซื้ออย่างนั้นราคาต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้น ซื้อที่สำเร็จแล้วเขาขายประมาณ400มั้ง สำเร็จแล้วตอนนี้เราซื้ออย่างนี้มา300กว่าเรามาใส่น้ำแข็งนิดนึงมันก็จะเพิ่มน้ำหนักไปหน่อยค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นของเรานี่พอ มีปลากายนอกจากเขียวหวานปลากายลูกชิ้นปลากายเราก็มีทอดมันไหม
ทอดมันก็ปลากายค่ะเนี่ยมาทอดมัน
เดี๋ยววันนี้ต้องชิม
อ่า
มาคราวที่แล้วเพื่อนๆเสียดายนะไม่ได้กินทอดมันไม่ได้กินต้มยำ
ค่ะ
เดี๋ยวคลิป
อ๋อมาเย็นไปค่ะ
มาเย็นไป
ใช่ อันนี้
แต่ว่าวันนี้เลยมา8
อัน
โมงเช้าเลยไงร้านยังไม่เปิด
อันนี้เราจะนวดประมาณ สัก ยี่สิบ20กว่านาที
อยู่อย่างนี้เลย20 นาที
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปต้มในน้ำเดือดแม่ครัวเตรียมกระทะน้ำเดือดแล้ว
ไปต้ม คือพอมาอย่างนี้ปุ๊บเอาอันนี้ใส่ลงไปในนี้
ค่ะ ได้ค่ะ
น้ำแข็งหน่อย
น้ำแข็งหน่อยเพราะถ้าไม่น้ำแข็งเลยมันจะ
น้ำแข็งหน่อย
ปลามันจะแข็งไปหน่อย
ครับ แล้วก็อย่างนี้เลย20นาที
ใช่
เดี๋ยวพอได้ที่ปุ๊บเราก็ไปลวก
เนี่ยปลา ปลาสองทีเนี่ย10 กิโล มันจะนวดได้ครั้ง
ทีละกิโลนะ
สิ
10 โล
นวด 10 โลมันหม้อมันจะนวดได้ทีละ5 กิโล
ได้5โล เพราะนั้นนี่อยู่นี่5โลแล้วนี่อีก5โล
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้10โล
ได้ค่ะ
อย่างที่บอก วันวันหนึ่งเราใช้กี่กิโล
อ๋อถ้าเกิดวันปกติเราจะใช้แค่10 กิโลแต่ถ้าไม่วันที่มันเป็นคัตฤกษ์เราก็จะเพิ่ม
ครับที่ถาม
สมมุติอย่างวันนี้ก็น่าจะสัก15 กิโล
ฮะ ที่ถามซ้ำนี่เพราะว่าเผื่ออยู่คนละคลิปเนาะ
ได้ค่ะได้
เราจะถ่ายยาวไปยาวไปแล้วก็
ได้
อาจจะไปตัดนะเพื่อนๆถ้าหากว่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
จบตรงไหนเพราะว่าคลิปนึงมันทำได้ไม่เกิน
ค่ะ
15-20 นาที
ได้ค่ะ
แต่ว่า มานี่แล้วของป้าจุเดี๋ยวเราจะยาวไปยันในครัวเนี่ยเพื่อนๆก็ตามดูกันไปนะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เป็นถ้ายังไม่จบก็
ได้ค่ะ
ไล่เรียงคลิปไปเรื่อยๆ อันนี้คือปลาช่อน
อันนี้คือปลาช่อนที่เราจะไปต้มยำนะคะ
ใช่
เราและแม่ค้าและมาให้เลย
ของเด็ดที่นี่
ค่ะ
อีกอันหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ว่ามาคราวที่แล้วไม่ได้ชิม
ค่ะ
คือต้มยำปลาช่อน
ใช่ค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าหมดเร็วมากได้รับความนิยม
เนี่ยวันหนึ่งใช้ปลาช่อนเท่านี้ บางทีก็เพิ่มมาใหม่
นี่ตัวใหญ่อะดูหัวดิใช้ปลาใหญ่เนาะ
อยู่ค่ะใช้ปลาใหญ่ค่ะต้องใช้ปลาใหญ่
ไข่เคยเนี่ยดูหัว แล้วหัวแหลมๆนี่ปลานานะเนี่ย
ใช่ นาค่ะ
เนาะช่อนนานะ
ค่ะ นี่ยังไม่ได้ล้างนะ
ใช่อันนี้คือเขามาส่ง
ใช่มาส่งโอ้โห
อ๋อเนี่ยคือตัวมันเนี่ยขนาดตัดอะไรไปบ้างแล้วนะยังขนาดนี้
ใช่ค่ะ
เท่าแขนน่ะตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ นี่ตัวเราประมาณโลครึ่ง
แล้วสุพรรณเราก็ปลาช่อนเยอะซะด้วย
สุพรรณปลาช่อนเยอะ
ปลาช่อนเยอะปลาช่อนอร่อย
แต่วันนี้ยังห้ามไม่ได้น้ำมันเยอะเนี่ยวันยังไม่มีปลาช่อนตัวที่มาทำน้ำยาเลย
วันนี้ ครับ
ต้องอยู่ในสต็อกไม่มีตัวปลาให้ดู
ไม่เป็นไรดูอย่างนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
ชัดแล้ว
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวก็ไล่เรียงก็ทำต้มยำทำอะไรกันไป
เดี๋ยว ได้ค่ะ
เห็นมีป้ายว่ามีต้มแกงป่าก็มีน่ะ
มีค่ะ
มีต้มยำปลาช่อนมีอะไรบ้างี
เดี๋ยว ม แกงป่าลูกชิ้นปลากายแกงป่าปลาช่อนได้แล้วก็ต้มยำปลาช่อนไร้ก้าง
อ่า อ่า
แล้วก็จะเป็น ทอดไก่ไก่ทอดเกลือนะคะไก่ประมาณนี้
อ่าอ่าอ่าเนี่ย
แล้วก็แทอดมันเราก็จะผสมแห้วลงไปแต่บางวันแห้วไม่มีก็
ใช่ ผสมแห้ว
ค่ะ
ทอดมันผสมแห้ว
ได้ค่ะ
หั่นเป็นชิ้นๆหรือยังไงฮะหรือสับลงไป
เราก็จะต้มแห้วก่อนแล้วก็เอามาปั่นแล้วก็ไปนวดกับปลาให้เป็นเนื้อเดียวกันจะอร่อยมากแต่วันนี้ยังไม่รู้ว่าแห้วเขาปอกหรือเปล่าเลยเนี่ย
อื ม อ่า
พี่โดโดจะได้ชิมแห้วหรือเปล่ายังไม่รู้นะเดี๋ยวดูกัน
บางแห่งไปแถวนนท์เขาใส่หน่อกะลาอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ก็บ้านเราก็เป็นแห้วที่มันเป็นพืชที่มัน
ไม่เป็นไร
ท้องถิ่น
งวดนี้เดี๋ยวตามเก็บอยู่เนี่ยทั้งวันน่ะตามเก็บภาพไปเรื่อยๆ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวพี่จุไอ้นี่ก่อน
เดี๋ยว นวดอะไรยังไงก็เรียกผมมาดู
ไว้เดี๋ยวไปดูครัวนู้นต่อนะคะ
ไปดูไป
ค่ะ
ตามพี่จุไปแล้วครับวันนี้
พี่ อ๋อได้ค่ะ
<laughs>
ลื่นนะคะ
ครับ
มือเปื้อน
เดินช้าๆกลัวลื่น
<laughs> ลื่นระวังมากด้วยเนอะ
รองเท้าผมลื่นด้วย ข้ามมาฮะข้ามมา
จ้ะ
ข้ามแดนมาเข้าครัว
เดี๋ยว เราจะพามาดูในครัวที่ร้านอาหารริมน้ำนะคะเพราะว่า
นะครับ
เดี๋ยวครัวอยู่อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเชิญพี่นั่งด้านใน
ได้ได้ได้
ค่ะ
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงครับ
โอ้นี่นะคะทานโรงเรียนแล้วก็ทำน้ำเปล่านะเดี๋ยว
อ่า
อ๋อ
อ่า
ทานชาเย็น
โอเคครับ
ชาร้อน
เออชาแล้ว
รอก่อนจ้ะ
รอก่อน
เดี๋ยว
อืม
โดโด้เสิร์ฟคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะเพราะว่า
ค่ะเปิดดิเปิดดิโอเคครับเสิร์ฟดิ
เปิดเลยเปิดเลยคุณพ่อถ่ายทำรายการ
เปิดเลยเปิดเลย
ล่ะ
อยู่
อ่า อืม เบาๆนะ
เนาะ
พอโอเค
อืม
<laughs> อ่ะดื่มนิดนึงโอเคครับดื่ม ดื่มก่อนค่อยทานไอ้ทอดมันโอเคครับ
หิวเมื่อกี้
ไม่หิว
เหรอ ทานข้าวเช้ามายัง
อ่าอาจจะทานอะไรบอกประจุเด้จะทานอะไรสั่งเด้จะทานอะไร
ทานข้าวเช้ามายัง
ทอดอะไร
ทอดมัน
ทอด
ทอดมัน
ทอดมันอะไรอีกครับ
รอก่อนนะครับ
ทอดมัน
เดี๋ยวทานข้าวสวยร้อนๆกับทอดมัน
อ่า
ต้มยำปลาช่อนก่อนมื้อเช้านะ
ค่ะมื้อ
ได้
อย่าไปเล่นทอดมันกันนะงั้น
เช้า
ทอดมันในข้าวโพดเลย
ทอด
ที่นี่ก็เครื่องดื่มอร่อยนะฮะ
มา อร่อย
ทำเองโดยเฉพาะโอเลี้ยงเนี่ยหวานไม่มากแต่ว่าเข้มข้น
อืมฮึ
แล้วก็
อืม
ทางร้านเขากาแฟสดชาร้อนอะไรก็มีทุกอย่างใช่ไหมฮะสั่งได้ทุกอย่าง อันนี้คืออะไรฮะ
ชาร้อน
ชาร้อนขอบคุณครับ ไหนดูขวดหน่อยซิไหน
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
เออไหมครับ
โชว์ นี่ฮะนี่คือโอเลี้ยงของเขา
อืม
นี่
อืมอืม
ผลิตภัณฑ์เครือข่าย
จัดไป
โด ทานชาร้อน เบาๆมันร้อนอยู่นะเป่าก่อนนะ
มัน เดี๋ยวแม่
ลูกลูก
ไม่
ให้แม่เป่าก่อน
ตอนเช้า ชาร้อน
เดี๋ยวก่อนให้มันเย็นก่อนลูก
ให้มันเย็นก่อน
อืมให้มันเย็น
ชาร้อน ชาร้อน
งั้นก็คลิปนี้คงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปต่อไป ค่อยเข้าไปลุยในครัวเนาะแล้วก็
ให้มันเย็นก่อนพี่เด้อรอมาลูกพี่เด้อ
ค่อยมาชิมกัน เดี๋ยวเรานั่งรอป้าจุแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ค่อยไปลุยครัวกันต่อครับ เจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สนุกและอร่อยแน่
We're gonna be two hearts running wild.